เต้ย พงศกรกับเชียร์ ฑิฆัมพรกลับมาเล่นคู่กันในบุพเพร้อยร้ายกรี๊ดแรงค่ะครอบครัวหมีมาแล้วค่ะ ทำเอาแฟนคลับฮือฮาไม่น้อยเลยล่ะค่ะกับการโคจรกลับมาเล่นละครคู่กันอีกครั้งระหว่างพระเอกหนุ่มเต้ย พงศกรและนางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพรค่ะเป็นการโคจรในรอบ 3 ปีที่รอคอยค่ะคู่จิ้นพ่อหมีและแม่หมีที่มีเหล่าแฟนคลับลูกหมีคอย support จำนวนมากแค่ได้รู้ว่าทั้งคู่จะได้เล่นละครด้วยกันอีกครั้งก็กรี๊ดกันหนักมากค่ะเมาส์กันจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่ 3 เลยทีเดียวค่ะ โดยล่าสุดค่ะเต้ย พงศกรก็ได้ลง IG Story เข้าไปรับบทละครบุพเพร้อยร้ายที่ค่ายบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะสาวเชียร์ ฑิฆัมพรก็ได้ไปลงใน IG Story เป็นข้อความสั้นๆว่าตื่นเต้นแฮะและอีโมจิรูปหัวใจค่ะงานนี้แฟนคลับลูกหมีก็ฟินกันกระจายต่างตั้งตารออยากให้ fitting และเปิดกล้องกันแล้วค่ะเรียกได้ว่าการกลับมาครั้งนี้กระแสตอบรับยังดีไม่ตกเหล่าครอบครัวหมีรักกันเหนียวแน่นมากๆค่ะ